สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะวันนี้ก็อยู่ในแบบAnime Rangers X นะครับผมนะฮะซึ่งวันนี้นะผมก็จะพาทุกคนนะมาดูวิธีการผ่านนะฮะอีเวนต์ใหม่นะด้วยน้องทัศมิกิเพียงแค่ตัวเดียวนะครับผมนะก็จริงๆมันก็ใช้ดวงนิดนึงนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าไม่มี buff นี้นะครับมันจะผ่านหรือเปล่านะเห็นปะผมดวงดีมากนะผมได้ buff duplicate นะครับผมค่อนข้างที่จะดีมากมันเขาเรียกอะไรมันเรียกมาตัวหนึ่งมันจะมา2ตัวเลยนะสำหรับไอ้เจ้า buff นี้นะครับโอกาสได้มันค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับได้มัน เท่าไหร่นะผมจำไม่ได้วะ 0.15% บ้างนะเดี๋ยวให้ดู นี่ฮะเห็นปะ 0.15% นะครับนะ 0.15% คือโอกาสได้ยากมากนะทุกคนนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าไม่มี buff นี้นะมันจะผ่านหรือเปล่านะฮะ อาจจะแบบอาจจะผ่านก็ได้แต่ว่าช้านะครับนะใครที่แบบ ลองก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะอันนี้สำหรับคนที่แบบมี buff นะครับผมนะคือมันง่ายแล้วนะใครที่มี buff คือง่ายเลยนะครับผมนะแล้วก็สิ่งที่ทุกคนจะขาดไปไม่ได้นะก็คือไอ้เจ้าของสวมใส่นะครับผมนะฮะอันนี้คือผม AFK มาแล้ววันหนึ่งนะครับเห็นไหมผมได้มา 23,000 23,000แล้วนะฮะคือผมได้ของสวมใส่เยอะเลยนะครับผมเดี๋ยวให้ดูนะว่ามันเดี๋ยวให้ดูท้ายคลิปนะว่าแต่ละอันมันทำอะไรได้บ้างนะครับผมนะทุกคนคือเนี่ย คือถ้าน้องๆไม่มีของสวมใส่นะครับผมบอกเลยว่าไม่ผ่านอยู่ดีนะครับถึงจะมี buff duplicate ก็เถอะนะครับผมซึ่งไอของสวมใส่นี้นะครับผมก็คือของพวกนี้นะเห็นไหมไอ้เจ้านี่นะครับผมนะคือมันบวก skill resistance นะครับนะสิ่งที่สำคัญเลยคือเจ้า skill resistance นะครับผมนะ 30% ตรงนี้แล้วก็บวกไอ้เจ้าตรงนี้ไปอีกนะครับผมนะอีก 12% นะตรงนี้แล้วก็บวกดาบตรงนี้อีกนะอีก 20% นะคือค่อนข้างที่จะ 50% วะ50 62% นะฮะคือโอกาสแบบกัน damage 62% เลยคือค่อนข้างที่จะดีนะฮะคือเราไม่สามารถที่จะโดนกระต่าย one hit ตายนะครับผมนะก็ถ้าน้องๆไม่มี item พวกนี้นะโดน one hit ตายแน่นอนนะเจอมันโดดทับทีเดียวตายนะซึ่งไอของพวกนี้นะครับนะก็เป็นของฟรีนะครับผมนะเราแค่มารับไอตรงนี้เห็นไหมเลเวล100ฮะได้นะครับผมนะ นี่หนึ่งเล่ม แล้วก็เนี่ยเลเวล90ได้ไอเจ้าตัวนี้เห็นไหมของสวมใส่นะฮะ แล้วก็เลเวล30ป่ะนะครับผม30อ่ะไอ60ก็ได้ดาบนะเห็นปะ แล้วก็เหมือนเลเวล30จะได้ นี่นะฮะได้ของสวมใส่นะครับผมนะเป็นเสื้อ hood นะครับผมนะเห็นไหมก็สามารถที่จะเล่นมาปั๊มเวลให้ถึงเลเวล100ได้นะครับมันแป๊บเดียวนะครับในเลเวล100ก็วัน2วันก็ได้แล้วนะครับแป๊บเดียว <laughs> แป๊บเดียววัน2วันผมเกมมันเปิดมานานแล้วผมเชื่อว่าน้องๆน่าจะถึงแล้วเลเวล100นะครับผมนะทุกคนโอเคฮะเดี๋ยวผมจะไปลองเล่นดูนะครับเอ้ยเดี๋ยวผมถอดให้คนดูก่อนนะถ้ามันไม่มีมันจะเป็นอะไรไหมพี่นะเดี๋ยวให้ดูคือผมบอกแล้วเห็นความแตกต่างแบบจัดๆเลยนะครับผมนะถึงน้องจะมี buff duplicate ก็เถอะนะครับผมนะเดี๋ยวจะให้ทุกคนดู โอเคมาแล้วนะครับนะก็โหวตไปเลยมาถึงนะเราก็ต้องอัพทัตสึมากิให้ตันเลยนะครับผมนะฮะก็นี่ก็คือเหตุผลที่ผมให้อัพไอ้เจ้าอะไรวะ ไอ้เงินนะครับนะให้แบบว่ามันตัน 12,000นะครับมาถึงเราจะได้อัพทัตสึมากิตันเลยนะฮะอันนี้ก็มาแล้วนะครับอันนี้ wave แรกนะอาจจะอันนี้มันเป็น wave แรกที่เรายังไม่ได้อัพตัวนะนี่อัพตัวก็เลือดประมาณ 40,000 กว่านะนี่เห็นไหม 40,000 damage 11,000นะครับ 11,000นะฮะก็ การโจมตีนะ cooldown ค่อนข้างจะนานนะ 2.7 เดี๋ยวไปดูนะ นี่ เนี่ย one hit ตาย <laughs> one hit ตายนะครับผมนะเดี๋ยวให้ดูเลย เดี๋ยวสักพักมันโดดทับนะเดี๋ยวดูมันโดดทับ เดี๋ยวดูมันโดดทับนะ เดี๋ยว เนี่ยโดดเอ๊ะแกโดดละแกโดดละโดด อ้าวไม่โดดหรอ นี่โดดละปั๊มตายหมด <laughs> one hit นะครับนะคือผมบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะของสวมใส่นะโอเคเดี๋ยวผมจะใส่ให้ทุกคนดู โอเคเดี๋ยวผมจะใส่ของสวมใส่นะครับผมนะคือมันจำเป็นมากๆเลยนะครับผมนะไอของพวกนี้นะโอเคผมจะใส่ของฟรีที่ได้มานะ โอเคของฟรีป๊อปป๊อป ป๊อปป๊อปนี่แค่นี้ก็น่าจะผ่านแล้วนะครับนะแค่นี้ก็ได้ละนี่โอเคใส่แค่นี้ใส่แค่ของฟรีพอนะฮะโอเค ของที่แบบว่าได้มาจากเวลง่ายๆนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะ สร้างอีกรอบ เฮ้ยเดี๋ยวดูดิได้อะไรอุ้ยผมยังไม่ได้เอ้ยได้หมดแล้วนี่หว่าไอ้พวกนี้ได้หมดแล้ว โอเคฮะมาถึงก็เหมือนเดิมนะฮะ ตั้ง auto click ไว้เลยนะฮะให้กดอัพทัสมกิรัวๆฮะโอเคมาดูกันคือแค่เวลแรกนะฮะก็โดนไม่ตายแล้วนะครับผมเดี๋ยวให้ดูอันนี้คือยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะเลือด 3,000 นะครับผม แต่ตัวนี้อัพมาละนี่ตัวนี้อัพมาแล้วเลือด 59,000 นะครับผมทุกคนจบตี 14,000 ฮะโคตรโหด โอเคมาดูกันนะครับผมนะมาดูล็อตแรกจะตายหรือเปล่านะสำหรับเลือด 3,000 นะโดดทับเห็นปะ <laughs> มาถึงโดดทับไม่ตายนะครับนะเห็นไหมคือไม่โคตรจำเป็นนะครับนะผมบอกเลยให้ คือมันโดดทับไม่ตายนะครับผมนะเดี๋ยวผ่านเลยนะฮะตัวเดียวก็ผ่านแล้วนะเดี๋ยวดูเลย เนี่ยมาแล้ว4ตัวเนี่ยโดดทับไม่ตายฮะโคตรชิว ผมบอกเลย buff duplicate โคตรโกงนะฮะผมไม่แน่ใจว่าตัวเดียวจะผ่านหรือเปล่านะแบบว่าไม่มี buff duplicate นะแต่ผมว่าน่าจะผ่านนะแต่ว่าอาจจะนานหน่อยนะผมว่านะเพราะว่ามันไม่สามารถ one hit ตายอ่ะดูดิเนี่ยหายไปละ โอ้ตะโกนอีกไม่ตายฮะทุกคนดูดิ ยังยืนอยู่นะฮะไม่สามารถเสกได้นะเพราะว่ามันตันแค่5ตัวนะครับผมทุกคน แต่ว่าเรามี buff duplicate แล้วมันจะเรียกเราจะเรียกมาได้6ตัวนะโคตรดี โอ้ไปตายอีกดูดิ <laughs> โอ้ skill ล้าง wave อะไม่ตาย skill ทีนึงบอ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 บก็ประมาณ 1-2 นาทีนะน่าจะผ่านนะประมาณ2นาทีนะ2นาที3นาที2-3 นาทีอะนี่ไม่ตายอีกเลยเลือดเหลือ10 <laughs> เฮ้ย โอ้แต่โดนตีปกติก็ตายฮะ เนี่ย โอ้ยชิวฮะผมบอกเลยว่าไหวชิวฮะตัวเดียวก็ผ่านละ ดูดิไม่ตายครับผม ติด stun ด้วยนะเมื่อกี้มันเห็น บอบเอาติดมิดบ่อยมากเลย เอ้ยมันแล้วแต่รอบนะฮะแล้วแต่ดวงนะฮะผ่านแล้วนะครับนะก็ประมาณนี้นะก็จนกว่าทัศมกิจะวิ่งไปตีแล้วก็นานหน่อยนะแต่ถ้าเราแบบอยากให้จบเร็วๆเราก็หาตัวที่แบบว่าวิ่งเร็วๆนะมาตีป้อมให้นะครับผมนะก็ผมยังไม่แน่ใจว่ามีตัวไหนบ้างที่มาตีวิ่งเร็วๆบ้างนะครับนอกจากนารูโตะ damage ก็ไม่สามารถที่มาตีทีเดียวพังไงประเด็นอะ นี่ฮะ ผ่านชิวนะครับผมนะฮะ แต่ว่าเงื่อนไขค่อนข้างเยอะนิดนึงผมไม่แน่ใจว่ามันถ้ามี buff อื่นมันจะได้หรือเปล่านะอันนี้มัน buff duplicate มันค่อนข้างที่หายากมากเลยนะ โอเคฮะก็ประมาณนี้นะครับนะวิธีการผ่านนะครับผมนะก็ชิลไหมชิลนะครับนะแต่ว่าการที่จะได้ buff นี้มาก็ไม่ชิลเท่าไหร่นะครับผมนะสำหรับใครที่แบบว่ามีแค่ทัศมกิตัวเดียวนะแล้วก็ลองใส่ของสวมใส่ดูแล้วก็หา buff ดีๆให้มันใส่สักหน่อยนะครับผมนะแล้วผ่านไม่ผ่านก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับผมนะผมไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าผมไม่เคยลองนะคือแบบผมได้ตัวนี้มาปุ๊บผมก็ไปสุ่มหา buff อื่นนะหา buff แบบเล่นๆขำๆแต่แม่งได้ buff นี้มาเลยนะทุกคนมันโหดเกินนะครับผมนะดวงมันอยู่ที่ดวงด้วยนะอันนี้แล้วก็ผมดองไอเหรียญอีเวนต์ไว้นะ 24,000 แล้วผมกะว่าจะเก็บครบแสนนะฮะแล้วก็มาสุ่มทีเดียวนะทำคลิปเลยนะครับผมนะก็มันหมดอีเวนต์ตอนไหนนะคอมเมนต์บอกผมทีนะผมไม่รู้เหมือนกันมันไม่ได้แจ้งเตือนนะฮะดูดิ มันไม่ได้บอกนะหมดอีเวนต์ตอนไหนนะทุกคน หรือบอกนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยมีโอกาสได้แบบไอตัวนี้นะครับผมนะฮะบันนี่นะฮะ 0.1% นะฮะแล้วก็ยูโน่นะ 0.5% นะบัดดี้เกิร์นะครับ 1% นะฮะแล้วก็เอาจริงนะผมไม่ได้หวังเลยไอพวกนี้นะครับผมไม่แน่ใจมันโหดหรือเปล่านะแต่ผมหวังคือ reroll 15% ให้ได้นะเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันนะครับผมนะเดี๋ยวผมอยากรู้ว่าผมอยากรู้ว่า 20,000 ได้กี่ลูกวะ200 ลูกเลยเหรอ อุ้ย ถ้าแบบ1,000 ลูกอะ1,000 ลูกก็100,000ฮะเดี๋ยวรอดูคลิปเลยนะครับทุกคน1,000 ลูกนะครับผมนะทุกคนโอเคเดี๋ยวมาดู พวก item นะครับที่ drop หรือว่าเกียร์ที่ drop จากอันนี้ดีกว่ามันทำอะไรได้บ้างนะฮะไอ้สับไอ้พวกนี้โอเคผมจะใส่ให้ตัวนี้ละกัน โหดหรือเปล่าไม่รู้ฮะผมไปทำ ultra มาแล้วไอ้เหี้ยผมทำผิดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนผมได้ buff ลุงไอ้ตัวนี้มาด้วย เนี่ยเห็นไหม buff ปีกดีเปล่าไม่รู้เหมือนกัน โอเคสำหรับหมวกนะครับนะมันบวกอะไรนะบวก damage 10% นะบวกเลือดอีก 8% นะ accessory เหรออะไร accessory คืออะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกัน accessory คืออะไรวะ คืออะไรอ่ะ accessory อ๋อนี่เหรอ ability accessory ความแม่นยำเหรอ อ๋อความแม่นยำนะฮะน่าจะใช่นะฮะแล้วก็ ชุดนะครับผมนะฮะบวก speed 5% นะบวกเลือดอีก 7% นะ damage อีก 11% นะครับผมนะโอเคแล้วก็อันนี้ก็บวกหลบ 10% นะฮะแล้วก็บวกเลือดอีก 8% แล้วก็ลดราคาอีก 13% นะครับผมนะแล้วก็ดาบนะครับผมนะ assist นะครับผม skill assist นะ 5% นะฮะแล้วก็ skill heal นะครับหรือว่าเลือดนะครับ 12% นะฮะแล้วก็ attack cooldown ลบ 10% อันนี้ ก็ดูดีอยู่นะฮะแต่ละอันก็พอใช้ได้นะผมว่าแต่ว่าผมรู้สึกว่าของฟรีมันดีกว่านะเอาจริงของฟรีที่ผมใส่ให้ทัสมากิผมรู้สึกมันดีกว่านะมันแบบบวก damage อะไรยี่เวอร์ดี skill resistance ก็เวอร์จัดนะครับผมนะอันนี้มันระดับ secret จริงไหมเนี่ยผมรู้สึกมันก็งานไปเฉยๆนะพูดอย่างนี้ดีกว่าโอเคก็ว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมนะอย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับทุกคนรอดูแล้ว1,000 ลูกนะครับคาดว่าอาจจะ 2-3 วันก็ได้แล้วนะครับผมนะฮะอันนี้ผม AFK วัน12 ชั่วโมงอ่ะ วันหนึ่งก็น่าจะได้แบบ 40,000 นะครับผมนะ40,000 2-3 วันก็น่าจะได้แล้วนะฮะ1,000 ลูกนะเราติดตามเลยนะครับผมทุกคน <laughs> ทีเดียวเลย มันทำอะไรได้บ้างผมไม่รู้นะ เดี๋ยวเขาดู YouTube เอาว่าตัวพวกนั้นทำอะไรได้นะครับผมนะพวกแบบบันนี่ 0.1% อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ bye ผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผม bye